ยังงดอยู่แล้วเพราะว่าที่เขาให้งดเพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ไงว่าคุณการเป็นแผลมันอักเสบง่ายไหมอะไรได้ง่ายไหมอะไรเงี้ย สำหรับตัวหนูเองอะ หนูเคยผ่าตัดใหญ่อยู่ก็เลย การปฏิบัติตัวก็เลยเหมือนแบบ โอเคแล้วก็ปฏิบัติเหมือนเดิมปกติอะไรเงี้ย คันแผลไหมไม่นะคะไม่ใช่ก็คืองดอยู่แล้วของทะเลเราก็ไม่ได้กินอยู่แล้วแหละ ก็กินพวกแบบ ต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยต้มจืดกินกับข้าวได้ปกติครับ กินข้าวได้ปกติ เลย ทุกคน ให้ไว้ขอบคุณครับ อันนี้ 3-4 วันก็เอาออกแล้วอันเนี้ย มันจริงๆเวลาเราถ่ายรูปแล้วมันเป็นแบบ2 อันไง เนาะ
อืมมันแยกกัน
ใช่มันแยกส่วนกัน ที่หนูไปแก้ปัญหาคือ มันแยกส่วนกันจากตรงนี้ ที่เราเคยไปฉีด แล้วก็ตรงนี้ ที่มันเป็นเหนียง
อืม
ก็เลยไปแก้ปัญหาตรง ปกติค่ะดูจริงๆก็ไม่บวมนะทุกคน
นี่ดีนะไม่บวม
ไม่บวมไอ้ปกติแล้วอะคือปกติแล้วคนที่ทำอะ
เขาจะบวม
ถ้ามันมีการ ขูด
ขูด
มีอะไรเงี้ยก็จะระบม นะก็จะระบมแต่อันนี้หนูก็ขูดทั้งสารเหลวที่โดนตุ้ยมาแล้วก็พวก อะไรอะ พวก ฟิลเลอร์หน่อยจะต้องปรับไอ้หน้าอีกอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ หน้าพี่ไม่เท่ากัน
ปรับเขาเรียกว่าอะไร รูปหน้า
ใช่คือเขาฝนตรงเนี้ย
ให้มันเท่ากัน
เพราะว่า ไม่เท่ากันเว้ย
อืม
เขาก็เลยแบบ
บางคนก็แก้ให้
ใช่ สวัสดีครับ พูดเจอจะระบมไหมอุ้ยหนูนี่ยังไม่ทันออกจากโรงพยาบาลเลยหนูพูดตั้งแต่
พี่ต้องค่ะ ตั้งแต่ออกมา
ออกมาจน กินไม่หยุดพูดไม่หยุด กินไม่หยุดโพสไม่หยุดแล้วก็
ไม่มีผล
ไม่มีผลอะไรเลยทุกคน กินเคี้ยวโซะ แบบ
เอา
สวัสดีจ้าเราฟันเซว้าว
ดีค่ะ
แม่ล่ะ
เขาจะเอา
แม่กับพ่ออยู่ข้างนอกพ่อเขาอยาก
เนี่ยแม่เดินมานี่แล้ว
สี
อะไร
เจอไหม
เนี่ย
คุณสี Happy birthday to you ถ้าเงียบไม่ใช่คุณเนตรยัง
กินอะไรไหม